ก็มัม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 มา อะมัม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  กินดีๆ <laughs> มัมมัมมัมดูดิ เงี้ยมเงี้ยมเงี้ยม วันนี้หนูกินข้าว ข้าวบดใส่นม มัมมัมอร่อยไหมลูก อันนี้คือข้าว บดใส่นมลูก บดใส่นม อืม ไม่อร่อยอ่ะลูก กินดีๆกินดีๆนี่หนูกินข้าวใส่นม มัมมัมมัม อืมจวบจวบจวบ นี่หนูกินข้าวแล้วนะ น้องตังกินข้าวแล้วครับอืมดูดดูดดูด นะ ดูดดูดดูด อืมตังกินข้าวใหญ่เลย ตังกินข้าวใหญ่เลย อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหมลูกมัมมัมมัมอร่อยครับข้าวข้าวบดใส่นมลูก ข้าวปั่น ใส่กับนมนมแม่ มันก็อร่อยอยู่เนาะ เหมือนนมแม่ไหม อืมอร่อยไหม มันก็กินได้อยู่เนาะ อืม ข้าวบดอืมปอดแปดแปดแปดเข้าปูปากเปอะปู เปอะปากเปอะมูก เออนิดเดียวจะหมดแล้วลูก หมดแล้วจะหมดแล้ว อร่อยไหมอร่อยไหม ข้าวบดใส่นม มัมมัมมัม ข้าวบดใส่นมมัมมัมมัม เย้ยเอ้ยท่านี้ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวสำลักข้าวลูก เย้ย ท่านี้ไม่เอา เดี๋ยวสำลักข้าว เดี๋ยวจะหมดแล้วนี่นี่อ่ะ กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน ว้าย เดี๋ยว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  เปิดหมดแล้ว